ธนบัตร ห้าสิบ สตางค์รัชกาลที่ แปด มีราคาซื้อขายกันใบละ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย บาทจริงไหม ตามมือใหม่ขายเหรียญ channel ไปหาความจริงกันนะครับผมทุกคนไปกันเลยครับไป ก่อนหนึ่งก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มือใหม่ขายเหรียญ channel ด้วยนะครับ ทุกๆคนเลยนะฮะ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ YouTube Channel มือใหม่ขายเหรียญด้วยนะฮะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมออกตัวทุกคลิปเน้นทุกคลิปเลยนะครับ ผมไม่ใช่พ่อค้ารับซื้อเหรียญนะฮะ ผมเป็นช่องรีวิว แล้วก็ช่องขายเหรียญนะฮะ ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยได้ซื้อนะครับ เพราะผมมีเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นต้องดูคลิปให้จบก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าดูแค่ปกคลิปปุ๊บ ดูแค่ปกคลิปปุ๊บจะว่าชาวบ้านเขาแล้วพอผมไม่รับซื้อให้ปุ๊บ ก็เหรียญมันไม่ได้มีราคาทุกเหรียญ อย่ามองแค่ปกคลิป ต้องดูให้จบ ถ้าอยากจะขายถ้าคุณอยากจะขายต้องดูคลิปให้จบ หรือถ้าไม่อยากดูก็เลื่อนผ่านแค่นั้นเองฮะ มองแบบดูคลิปแค่แป๊บเดียวปุ๊บจะขายจะขายอย่างเดียวเลย ผมมีมี ผมก็มี ใช่ไหมครับ ถ้าคุณอยากจะขายหรือคุณจะได้รู้ว่าอันไหนขายได้อันไหนขายไม่ได้ใช่ไหมฮะโอเคนะครับ ก็ไม่ต้องพูดมากทำเพลงนะครับโอเคนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเข้าเรื่องกันเลยนะครับไปกันเลยครับไป วันนี้มือใหม่ขายเหรียญ channel จะมารีวิว ธนบัตร ห้าสิบ สตางค์รัชกาลที่แปดนะครับผม แบบนี้นะครับมันเป็นแบงก์เก่าธนบัตรเก่านะครับก็บางคนก็บอกว่าหายากบางคนก็บอกว่ามีราคาสูงแพงอะไรต่อมีอะไรนะครับผมแต่ว่าราคาผมเห็นในเพจในกลุ่มโอ้โหตายมันมีหลายราคามากนะฮะทุกคนครับ มันมีตั้งแต่ สามร้อยตั้งแต่ พันเก้าเกือบสองพันฮะก็เอาเป็นว่าหลักๆกับผมดูไว้ ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย บาทจริงไหมนะครับผมตามมือใหม่ขายเหรียญ channel ไปหาความจริงกันนะฮะไปกันเลยครับไป โอเคนะครับต้องออกตัวก่อนนะครับผมก็ไม่ใช่ว่าเซียนนะครับผมก็ผมก็หาข้อมูลเอาเหมือนกันนะครับตามกลุ่มตามเพจบางทีก็ดูตาม Lazada นะฮะ บางทีบางคนก็บอกว่าไม่ถึงหรอกแต่ว่าเอาทำไมเขาขายได้อะตาม Lazada ตามในกลุ่มทำไมเขาถึงขายได้นะฮะ ก็ผมเห็นราคาตั้งแต่ สามร้อย ห้าร้อย หกร้อยบ้างประมาณเก้าร้อย พันสามยันพันแปดพันเก้าเกือบสองพันอะประมาณนั้นอะ ส่วนใหญ่เท่าที่ผมเห็นนะแพงเต็มที่ก็ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย บาทกว่าบาท ไม่รู้จริงไม่จริงนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าผมคิดว่า หลักร้อยก็น่าจะใช่ผมว่าน่าจะถึงนะครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับเพราะผมไม่รู้ราคานะฮะ แต่ในกลุ่มเขาซื้อกันอย่างนั้นนะฮะ หนึ่งพันสามร้อย บ้าง หนึ่งพันแปดร้อย กว่าบาทบ้าง หนึ่งพันเก้าร้อย บ้างนะครับใครว่ามีราคาเท่าไหร่แพงจริงไหม ราคาเขาซื้อขายประเมินเท่าไหร่อะไรยังไงก็ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาทีนะฮะเพราะผมไม่ทราบนะครับผม อันนี้ไม่ใช่ของผมนะฮะผมยืมยืมญาติมาถ่ายวิดีโอนะฮะ เพราะฉะนั้นผมก็ไม่ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะราคาเท่าไหร่แต่เท่าที่ผมไปศึกษามาดูก็ ราคาหลักร้อยนะฮะหลักร้อยตั้งแต่หลักพันขึ้นไปนะฮะผมก็ไม่กล้าฟันธงนะครับว่า แบงค์นี้หลักพันจริงหรือเปล่านะฮะ ไม่ใช่ถ้าเกิดว่าพันแปด หนึ่งพันแปดร้อย บาทจริงก็จะได้เก็บไว้ไงฮะอนาคตก็อาจจะมีราคาพุ่งสูงก็เป็นไปได้นะฮะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็ถ้าใครที่รู้ก็ คอมเมนต์มาทีนะครับผมจะได้แลกเปลี่ยนความรู้กันนะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูความสวยงามของเหรียญกันต่อเลยนะครับไป โอเคนะครับผมทุกคนครับก็ประมาณนี้นะครับก็เอาเป็นว่าผมไม่รู้จริงๆนะครับถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาทีนะครับผม คือผมไม่กล้าการันตีนะครับผมแต่ละแต่ละที่เขาซื้อราคาไม่เท่ากันนะครับผม บางที่ก็สองสามร้อยบางที่ก็สี่ห้าร้อยเจ็ดแปดร้อยเก้าร้อยพันกว่ากับสองพันอย่างนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นอันไหนราคาจริงราคาไม่จริงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เปล่าถ้ารู้ราคาจะได้รู้ไงฮะจะได้เก็บไว้จะได้สะสมไว้นะฮะ ประมาณนี้นะครับผมโอเคนะฮะก็ อันไหนที่ว่าผมรู้ก็คือผมรู้นะฮะอันไหนที่ผมไม่รู้ก็คือไม่รู้นะฮะ ก็ช่องนี้ก็สไตล์นี้นะครับผมถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ว่ากันนะฮะผมเลื่อนผ่านแค่นั้นเองครับไม่ต้องดูนะครับผมชัดเจนนะครับผม โอเคนะครับเพราะผมผมก็ไม่ใช่ช่องปลอมแต่อย่างใดนะฮะผมมีตัวตนอยู่จริงนะครับผมโอเคนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ก็ผมก็พูดแบบผงผางอยู่แล้วนะครับผมสไตล์นี้อยู่แล้วนะฮะคือผมไม่อยากไปหลอกคนดูนะครับผม ก็คือผมจริงใจกับคนดูอยู่แล้วนะฮะโอเคนะครับเอาเป็นว่าผมไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับไม่พูดให้ตัวเองดูดีแล้วนะครับโอเคไหมฮะประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าหากผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะฮะ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ YouTube Channel มือใหม่ขายเหรียญด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะสวัสดีครับเดี๋ยวคลิปหน้า อี พี หน้าเจอกันใหม่นะฮะลาไปก่อนสวัสดีครับไปแล้วครับไป